เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา คุณเบนและน้องชายได้เข้าไปบวชยังวัดแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว พระพี่เลี้ยงที่วัดก็ได้พาคุณเบนและน้องขึ้นกุฏิหลังใหญ่ ซึ่งภายในประกอบไปด้วยห้องหลายห้อง ทางวัดก็ได้จัดไว้ให้คุณเบนและน้องชายอยู่ชั้นสองของกุฏิ พอคุณเบนก้าวเข้าไปในห้องเท่านั้น คุณเบนก็รู้สึกแปลกๆ ห้องของพระทุกห้องเนี่ยน่าจะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ในห้องด้วย แต่ห้องของคุณเบนนั้นกลับมีบาตรพระที่ลงอักขระตั้งไว้แทน หลวงพี่ท่านกำชับว่าห้ามแตะบาตรนั้นเด็ดขาด นั่นก็ยิ่งทำให้คุณเบนและน้องชายเกิดความสงสัยขึ้นว่า เพราะอะไร เย็นวันนั้นคุณเบนและน้องชายก็ได้จัดแจงข้าวของและวางที่นอนให้เข้าที่เข้าทาง เพราะพรุ่งนี้เช้าก็จะต้องออกบิณฑบาต คุณเบนและน้องชายก็จะต้องท่องบทสวดมนต์เวลาญาติโยมใส่บาตรให้คล่องเสียก่อน จึงนั่งฝึกท่องกันในห้อง คุณเบนก็ได้ลองเดินสำรวจไปทั่วห้อง แล้วมองออกไปนอกหน้าต่างก็สังเกตว่า ตำแหน่งของกุฏิหลังนี้เนี่ยมันอยู่ตรงกับทางสามแพร่งพอดีเลย คุณเบนกลับมานั่งท่องบทสวดต่อ จนสักพักก็เริ่มท่องไม่รู้เรื่องกันแล้ว ก็เลยแยกกันท่อง โดยน้องชายก็อาสาออกไปฝึกท่องอยู่ที่หน้าห้อง ส่วนคุณเบนก็ท่องอยู่ด้านใน น้องชายของคุณเบนก็ได้ไปนั่งเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่หน้าห้อง หลวงพี่ก็เดินขึ้นกุฏิมาเห็น ท่านตกใจแล้วบอกว่า พระแบ็ค ห้ามนั่งเก้าอี้ตัวนี้เด็ดขาดนะ หลวงพี่ลืมบอก คุณเบนได้ยินเสียงก็เลยเดินออกมาดู สงสัยว่าทำไมถึงต้องห้ามนู่นห้ามนี่ด้วย อะไรก็ห้ามไปหมดเลย คุณเบนก็ชวนพระน้องชายลงไปฝึกท่องที่ด้านล่างแทน พอลงไปข้างล่างแล้ว หลวงพี่ที่อยู่กุฏิตรงข้ามก็ได้ถามว่า ท่านทั้งสองนอนที่ไหนกันหรือ คุณเบนก็ได้ตอบกลับไปว่า เออผมนอนห้องเนี้ยครับ แล้วก็ชี้นิ้วไปยังกุฏิที่พัก หลวงพี่ก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะ จากนั้นก็พูดว่า ห้องนั้นน่ะเหรอ ห้องตรงข้ามผมเลยอะนะ ทำไมต้องหัวเราะแบบนั้นด้วยครับหลวงพี่ เออเออเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก ห้องนั้นน่ะลมพัดเย็นดี คุณเบนรู้สึกผิดปกติ และเริ่มรู้สึกกลัว ก็เลยเค้นถามกับหลวงพี่อีกที หลวงพี่ครับ ในห้องนั้นน่ะ มันมีอะไรกันแน่ บอกผมมาเถอะ ผมว่านะ ถ้าเกิดผมกับน้องชายเจออะช็อกกันทั้งคู่แน่เลย ถ้าเล่าแล้วก็อย่ากลัวกันนะ ทำใจให้ได้ล่ะ แล้วหลวงพี่ก็เล่าว่า ห้องนั้นน่ะ เจ้ากุฏิคนเก่าเขาเอาไว้ทำพิธี แล้วก็เอาศพผีตายโหง ไว้ในห้องนั้นก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ส่วนโต๊ะที่น้องชายเองไปนั่ง ก็เป็นโต๊ะที่เอาไว้ตั้งศพผีตายโหง เมื่อได้ยินดังนั้นคุณเบนและน้องชายก็กลัวและคิดว่าคงจะไม่สามารถนอนที่กุฏิชั้นบนห้องนี้ได้อีกแล้ว พอตกกลางคืนพระใหม่ทั้งสองรูปก็เอาหมอนกับผ้าห่มลงมาแล้วก็บอกหลวงพี่ว่าจะไปนอนกันข้างล่างซึ่งห้องข้างล่างนั้นก็มีหลวงพี่นอนอยู่แล้วสองรูปปกติห้องข้างบนนั้นจะมีหลวงพี่ที่นอนอยู่รูปหนึ่งแต่ว่าก็หนีลงมานอนห้องข้างล่างเหมือนกันไม่ทราบว่าเพราะอะไร พอคุณเบนและน้องชายสวดมนต์ก่อนนอนจบก็เข้านอนกันเลยพอตกกลางดึกหลวงพี่ที่นอนอยู่ในห้องนี้ก่อนแล้วก็ได้นอนหลับไปแล้วเหลือเพียงพระใหม่สองรูปที่นอนมองหน้ากันเพราะแปลกที่จึงนอนไม่หลับ จนเวลาผ่านไปพักหนึ่งคุณเบนก็เห็นว่าน้องชายนั้นหลับไปแล้วแต่คุณเบนก็ยังนอนไม่หลับข่มตายังไงก็นอนไม่หลับจนได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างบนห้องที่คุณเบนและน้องชายอยู่เมื่อตอนกลางวัน ซึ่งในขณะนี้มันไม่น่าจะมีใครอยู่ในนั้น พอสักพักเสียงเดินมันก็หยุดคุณเบนก็คิดว่าจะปลุกน้องแต่ก็กลัวว่าน้องจะกลัวจนนอนไม่หลับ จะปลุกหลวงพี่แต่ก็เกรงใจก็เลยลองสะกิดน้องชายดูว่าหลับหรือยัง น้องชายลืมตาแล้วมองหน้าคุณเบนปรากฏว่าน้องชายสะดุ้งเหมือนคนตกใจกลัวสุดขีดจนหลวงพี่ที่นอนอยู่ด้วยตื่นแล้วเปิดไฟดูคุณเบนก็ตกใจและแปลกใจเลยถามไปว่าเป็นอะไร น้องชายก็มองหน้าคุณเบนและตอบว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อหลวงพี่เห็นว่าไม่มีอะไรแล้วก็เลยปิดไฟและพากันนอน พอไฟถูกปิดลงน้องชายก็พูดกระซิบกับคุณเบนว่า พี่เบนพี่ แบ็คเจอแล้วว่ะ คุณเบนก็ถามว่าเจออะไร น้องชายก็บอกว่า ไอตอนที่ผมลืมตาขึ้นมาแล้วมองพี่อ่ะ มันไม่ใช่หน้าพี่เว้ย มันเป็นหน้าใครก็ไม่รู้แล้วก็ยิ้มให้ด้วยอ่ะ คุณเบนคิดในใจว่าน้องเจอแล้วแล้วต่อไปเนี่ยเราจะเจออะไรอีก หลวงพี่ที่นอนอยู่ข้างๆก็แอบได้ยินจึงบอกว่า มันไม่มีอะไรหรอกคิดกันไปเองอ่ะ แล้วหลวงพี่ก็บอกให้คุณเบนและน้องนอน แล้วท่านก็จะนั่งเฝ้าให้เองเพื่อความสบายใจ พอยิ่งดึกคุณเบนและน้องชายก็ยิ่งนอนไม่หลับ คุณเบนก็เลยหันไปมองหลวงพี่ที่นั่งเฝ้าอยู่ หลวงพี่ก็นั่งหลับตาท่องคาถาพึมพำอยู่ตลอดเวลาคุณเบนก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็เผลอหลับไป ตื่นมาก็ทำวัดเช้าแล้วก็ออกไปบิณฑบาตตามปกติ พอตอนกลางคืนคุณเบนและน้องชายก็สวดมนต์ทำกิจของสงฆ์ทุกอย่างจนเรียบร้อยและเข้านอนพอสักพักคุณเบนก็เริ่มได้ยินเสียงเดินไปมาบนห้องข้างบนอีกแล้วจากนั้นเสียงก็เดินลงบันไดพอยิ่งดึกก็รู้สึกว่าเหมือนมาเดินผ่านขาและรอบๆตัว รู้สึกเหมือนจะมีมากกว่าสามคนจนคุณเบนรู้สึกไม่ไหวแล้วเลยสะกิดหลวงพี่แล้วถามว่า หลวงพี่ ทำไมมันมีเสียงเดินอยู่รอบตัวเลยอะ มันเป็นเรื่องปกติ หลวงพี่ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยคุณเบนซ์คิดว่ามันไม่ไหวแล้วถ้าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ทุกคืนจนคืนถัดไปเนี่ยถึงกับต้องหายานอนหลับมากินกันเลย ประมาณวันที่เก้าของการบวชยานอนหลับที่กินก็ดันมาหมดพอดีก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ต้องใช้แล้วก็ได้เพราะบวชมาก็หลายวันแล้วจิตอาจจะเริ่มแข็งขึ้นมาบ้างแต่วันนั้นก็มีหลวงพี่เข้ามาใหม่อีกรูปหนึ่งแล้วได้ขึ้นไปนอนห้องข้างบน พอตกดึกคุณเบนและน้องชายก็ได้นั่งสวดมนต์อยู่ห้องข้างล่างสักพักก็ได้ยินเสียงเดินลงมาจากห้องข้างบน แล้วก็เดินกลับขึ้นไปอีกวนไปวนมาแบบนี้ประมาณ สี่ห้ารอบแล้วก็มีเสียงเคาะประตูปรากฏว่าเป็นหลวงพี่ที่เข้ามาใหม่หลวงพี่รูปนั้นถามว่า มีใครมาแกล้งเคาะประตูห้องผมหรือเปล่า คุณเบนก็ตอบกลับไปว่าไม่มีใครทำนะครับ แล้วก็ถามกลับไปอีกว่า แล้วหลวงพี่อ่ะเดินลงมาข้างล่างที่นี่กี่รอบแล้วครับ หลวงพี่ก็ตอบกลับไปว่า ผมก็เพิ่งลงมานี่แหละคุณเบนก็บอกว่า ผมได้ยินเสียงเดินขึ้นลงสี่ห้ารอบแล้วหลวงพี่หลวงพี่ก็บอกว่า ผมก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้องอยู่เหมือนกัน หลวงพี่รูปนั้นเลยตัดสินใจขนของลงมานอนห้องข้างล่างด้วยกัน จนถึงวันที่คุณเบนและน้องชายได้สึกออกมาจากนั้นไม่นานวัดนี้ก็ได้เปลี่ยนเจ้าอาวาสรูปใหม่และคุณเบนก็ได้สืบทราบมาว่า ห้องบนชั้นสองเมื่อก่อนเป็นห้องของเจ้ากุฏิไว้ศึกษาเรื่องคุณไสยมนต์ดำกับศพและปัจจุบันร่างของเจ้ากุฏิก็ยังถูกเก็บเอาไว้ในห้องใดห้องหนึ่งภายในกุฏิหลังนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจผมก็อาจจะหยิบยกมาทำเป็น อี พี ต่อไปก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ชอบและยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook กันเลย อย่าลืมติดตามกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ